ค่ะพี่อ๋อง
ครับ สวัสดีครับน้องแอร์ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับแล้วก็ท่านผู้ชมด้วยครับสวัสดีครับ
โอ้โหค่ะพี่ อืมวันนี้ค่ะเหตุการณ์ไม่ซ้ำรอยเมื่อวานแล้วนะคะพี่อ๋อง บวกมายี่สิบสองจุดเนี่ย
เออใช่ก็
อืม
เอ่อตลาดยุโรปมันก็ก็บวกต่อนะอืมดูแบบ บวกหนึ่งเปอร์เซ็นต์กว่าก็ถือว่า ดีอ่ะดึง sentiment อ่าตลาดบ้านเราให้ ให้ปรับตัวขึ้นได้ต่อแล้วก็ ก็ภาพก็ก็เหมือนแบบดู
ค่ะ
ดูดีขึ้นนะอืมก็คือ
อืม
น่าจะปิดเหนือ gap ที่เปิดไว้ได้แล้วนะก็คือ gap มันคือหนึ่งห้าเจ็ดสี่อ่ะ วันนี้ตอนนี้มันแบบหนึ่งห้าเจ็ดแปดเนาะอ่าถ้าแบบ
อืมค่ะ หนึ่งห้าเจ็ดหกอ่า
ปิดปิดอยู่ก็น่าจะโอเคอะดีขึ้นนะครับแต่ถ้ายังยังยังไม่อยู่ก็อาจจะยัง ยังแบบเอ่อยังผันผวนต่อแต่ก็เชื่อว่าถ้ากรอบล่างก็ดูเหมือนมีแรงรับอะนะแถวแบบ หนึ่งห้าห้าศูนย์อย่างเงี้ยนะครับเพราะว่า
อืม
เอ่อถ้ายังเป็น ปัญหาปัญหาแบงก์อย่างเงี้ยเหมือนตลาดก็แบบเริ่ม เริ่มแบบ เหมือนแบบอ่ามองว่า มีแบบหน่วยงานเข้ามาแบบ เหมือนแบบช่วยเหลือแบบ รวดเร็วอย่างเงี้ยนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบ เอ่อตัวธนาคารกลางต่างๆหรือว่าจะเป็นแบบเอ่อแบงก์ขนาดใหญ่อย่างเงี้ยนะครับเข้ามาแบบเสริมสภาพคล่องให้ก็อาจจะ เอ่อบรรเทาไปใน ระดับหนึ่งนะครับ ถัดไปก็อาจจะ
อืม ค่ะ
เอ่อรอรอเฟดนะครับที่จะ
ค่ะ
เริ่มประชุมในวันนี้แล้วก็ ผลประชุมก็คือ คือพรุ่งนี้นะครับตลาดก็ยัง ยังแบบมองห้าสิบห้าสิบอยู่นะว่าจะ ครั้งนี้จะขึ้น
อืม
ศูนย์จุดสองห้า หรือว่าเอ่อไม่ขึ้นเลยคงดอกเบี้ยไว้เพื่อแบบ เอ่อช่วยเหลือภาคธนาคารที่มันเกิดวิกฤตในเรื่องของ เอ่อปัญหาสภาพคล่องอะนะจากที่แบบเฟดปรับขึ้นดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่องอย่างเงี้ยนะครับก็รอตามดูก็เชื่อว่าเอ่อพรุ่งนี้อาจจะทรงๆบ้างนะแต่แต่ก็ถือว่าภาพรวมก็ ก็ดูแล้วน่าจะน่าจะเป็นอะไรที่แบบลุ้นแบบ หนึ่งห้าหนึ่งแปดที่ทำจุดต่ำไว้อะมีโอกาสเป็นเป็น bottom ละเพื่อแบบกลับมา
อืม
ปรับตัวขึ้นได้นะครับแล้วก็ เอ่อบ้านเราก็คงเข้าสู่บรรยากาศการเลือกตั้งแบบเต็มตัวเนาะเพราะว่ามันก็มีการ
ค่ะ
กำหนดวันเลือกตั้งแล้วก็คือวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะฮะก็ถ้าอิงแบบ สถิติเซต หนึ่งถึงแบบ สามเดือนก่อนเลือกตั้งก็ขึ้นได้นะครับส่วนใหญ่ก็จะขึ้นแบบประมาณสัก
อืม
สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆถึงประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะครับก็น่าจะเอ่อเป็นปัจจัยหนุน
อืม
เอ่อด้านภายในนะครับให้กับตัวภาวะตลาดได้เช่นเดียวกันนะฮะอันนี้ก็
ค่ะ อืม
ตอนนี้กรอบบนถัดไปเนี่ยจะอยู่
ค่ะ
มีหนึ่งห้า หนึ่งห้าแปดห้านะครับถึงประมาณแบบ พันหกอ่ะอ่านะครับก็ลุ้นภาพของการ กลับมากลับมายืนเหนือได้จากที่แบบหลุดไปแล้วก็ลงไปเร็วมากอันนี้ก็พยายามจะกลับขึ้นมา
ใช่
แล้วก็ถ้า
ค่ะ
รวมมากกว่านั้นก็ยังมองว่า อ่าพันเจ็ดก็ยังได้เห็นนะอืมนะครับน่าจะได้เห็นแบบ ในไตรมาสสองอ่ะก็
อืม
ก็มีโอกาสนะครับอืมอันนี้ก็เป็นภาพ ภาพตลาดนะครับ ส่วนตัวของหุ้นนะครับ
ค่ะ
ก็เอ่อ
ค่ะพี่
บี เจ ซี นะที่แนะนำไปก็มีอยู่ก็สามารถ ถือได้ต่อนะครับถ้าซื้อไว้ได้ในตอนเช้าอ่ะถัดไปด้านบนก็
ค่ะ
ก็จะมีแถวสักประมาณ สามเก้า สามเก้าจุดห้าก่อนอย่างเงี้ยนะครับก็ เอ่อถือไปรอขายเบื้องต้น ที่เอ่อแนวนั้นละกันนะครับก็น่าจะ
อืม
โมเมนตัมที่ดีปรับตัวขึ้นได้ส่วนตัว เซ็ต ห้าสิบ Future อ่า
ค่ะ ทีเฟก
อาจจะรอย่อลงมาก่อนละกันเพราะว่าไล่ตามตอนนี้มันอาจจะดูแบบ เสี่ยงไปอ่ะนะครับตลาดมันก็ดูผันผวนแล้วก็
<laughs> ค่ะ
พรุ่งนี้อาจจะมีแบบ แรงขายก่อนทราบ ผลประชุมเฟดก็ได้อย่างเงี้ยก็รอย่อลองก็ก็ไม่สายนะครับอืมซึ่งก็เดี๋ยว ขอเว้นซีก่อนละกันนะครับตัวตุนทองคำด้วยก็รอในส่วนของตัว
อืม
ผลประชุมเฟดเช่นเดียวกันครับผม
อ่าโอเคนะคะสำหรับทีเฟกและทองรอกันนิดนึงก่อนเพราะวันนี้ร้อนแรงจริงๆนะพี่อ๋องคือเขาขึ้นมาผับพึบพับพึบพับเลยอะเร็วกันมากเลย นะคะ
ครับใช่ครับผม
โอเค นะคะสำหรับหุ้นแนะนำพี่อ๋องบอกว่า บี เจ ซี ตัวเดียวเลยใช่ไหมคะพี่อ๋องตอนนี้
ก็ ก็ตัวเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บไว้วันงานดีกว่านะครับวัน
เอ้ย
วันวันวันเสาร์เออหนึ่งสองสามสี่เนี่ยเออมันโอ้ยน้องไอซ์
ใช่
พี่เก็บเก็บของดีไว้สิมันจะโอ้โห
เจอกัน อียา
อืมของดีต้องเก็บไว้ก่อนมันจะมาบอกอืมตอนนี้ได้ยังไง มันก็ไม่ special เออเรา
ใช่ไหมเราต้องไปเจอกันในงาน
เราเผยหมดไม่ได้เรามีหุ้นอยู่เต็มเลยตอนนี้เต็มมือเลยแต่ เออเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยบอกวันเสาร์อืมครับผม
โอ้โหน่ารักมาก <laughs> ดีเลยค่ะพี่อ๋องเดี๋ยวเป็นงานเราต้องไปเจอกันเลยนะคะบอกเลยว่า
ครับ
สุดยอดแน่นอนเด็ดมากแน่นอนถูกไหมพี่อ๋องเนาะ
เออเนี่ยพี่แบบ
อืม
ยอมแบ่งตัวเด็ด บี เจ ซี มาตัวนึงแล้วนะเออแต่แบบตัวที่เหลือนี่เดี๋ยวต้องต้องเก็บไว้ก่อนอืมเก็บไว้ก่อนครับผม
เออเดี๋ยวเราขอดูตัวเด็ดตัวอื่นด้วยนะพี่อ๋องนะวันงาน <laughs>
รับรองว่าเด็ด
โอเค
อืมรับรองว่าเด็ดอืมครับผมครับ
โอ้ เด็ดสุดๆโอเคเลยค่ะพี่อ๋องขอบคุณมากเลยนะคะเดี๋ยวเจอกันวันเสาร์นี้ค่ะพี่อ๋องสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับผมท่านผู้ชมด้วยครับสวัสดีครับ
นะพี่อ๋องน่ารักมากเลยนะคะก็พี่อ๋องนะคะก็เป็นหนึ่งในท่านที่เดี๋ยวเราจะไปเจอในวันเสาร์นี้ด้วยนะบอกแล้ววันเสาร์เนี้ยเด็ดจริงๆนะคะหุ้นหนึ่งสองสามสี่มีอะไรบ้างเรา